สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะครับ วันนี้สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ นำคณะลูกศิษย์จิตอาสามาให้บริการตัดผมฟรีนะครับ เพื่อประชาชนที่ วัดราษฎร์นิยมธรรม หรือว่าวัดหนองบัวชีนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มากันทั้งหมดนะครับ สามสี่ ชีวิตนะ ยังมาไม่ครบนะครับ ก็วันนี้ก็มีช่าง โจ๊กนะครับ มุกดาหารนะครับ มาร่วม ออกหน่วยกับอาจารย์นะครับ ก็เป็นศิษย์เก่านะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเจ้าของร้านนะครับ โจ๊กบาร์เบอร์อยู่ที่มุกดาหารนะ แล้ววันนี้ก็ตัดไปหัวที่สองนะครับ หัวแรกก็เป็นทรงทวิกกี้นะครับ ตอนนี้ก็ตัดเป็นรองทรงสูงอยู่นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นนะครับช่างวิราชนะครับ งามวงนะ เป็นคนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พักอาศัยอยู่ที่ ถนนแจ้งวัฒนะสิบสี่นะครับ ก็เป็นเจ้าของร้านกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมาฝึกวิทยายุทธนะครับ มานะครับ หาความรู้เพิ่มเติมนะ หาประสบการณ์ให้กับตัวเองนะครับ ก็ตัดไปนั่นได้หัวที่สองนะครับ ช่างวิราชก็ตัดหัวแรกเป็นทรงรองทรงสูง undercut แบบไถแบบนวลคืนเป็นธรรมชาติไม่ขาวนะครับ แล้วก็ กำลังไปได้สวยครับนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นนะครับช่างโตนะครับ นักเรียนช่างที่จบหมาดๆนะครับ เมื่อวานจบไปเรียนหลักสูตร สามสิบ วันนะครับ ก็ วันนี้ก็ มาออกหน่วยกับอาจารย์นะครับ ก็อาจารย์จะให้ตัดประมาณทรงละละ หนึ่งพัน รอบนะ จนกว่าจะสวยแล้วก็ทำงานได้นะครับ ถึงจะไป นะครับ ไปทำงานนะ ก็ช่างโตก็หัวแรกตัดเป็นรองทรงต่ำนะครับ ซอยสั้นนะครับ หัวที่สองตอนนี้ก็เป็นรองทรงสูงนะครับ ผสมทรงอะไรครับช่างโต อเมริกันรันบินนะครับ โอเคครับลุยเลยครับ อเมริกันรันบินก็เป็นทรงที่ อาจารย์โดมนะครับ ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับช่างโตนะครับ มาหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ลงหัวจริงหลายรอบเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ จะเป็นอาจารย์ซันนะครับ อาจารย์ซันทวิกกี้หรือว่าอาจารย์ซันสายไหมนะ ก็ให้ดูคิวเลยนะครับ ใครมาก่อนนะครับ ก็ตัดตามคิวนะ นะครับ วันนี้ก็ช่างใหญ่ก็นำนะครับ นำนะครับ ป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ กิจกรรมของพวกเรานะครับ จะเป็นโลโก้ของอาจารย์ใหญ่นะครับ สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะครับ เขตสายไหมกทมนะ ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะครับ เขตสายไหมกทมนั่นเองนะครับ ก็ไปตัดตามชุมชนหมู่บ้านวัด นะครับ โรงเรียนนะครับ โดยเฉพาะโรงเรียนฤทยะวรรณลัยนะครับ เราไปกันนะครับ หกเดือนแล้ว แล้วก็เจอโควิดก็เราพวกเราก็ไม่ได้ไปกันนะ เดี๋ยวเราจะไปตัดนะครับ ก็ เดี๋ยวรอให้ทีมงานนะครับขอความอนุเคราะห์นะครับ โรงเรียนนะครับ ใกล้เคียงนะครับ ไปตัดให้นักเรียนด้วยนักศึกษาด้วยนะครับ นะครับ หลังจากโควิดนะครับ เราก็ออกมาตัด นะครับ ที่วัดหนองบัวชีนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ หรือว่าเป็นวันพระที่สอง นะครับ ของเดือนนะ นะครับ ตอนนี้คิวตัดก็มีลูกค้านะครับ ชาวบ้านมาให้ตัดเรื่อยๆนะครับ เป็นบริการตัดผมฟรีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ชาวบ้านนะครับมา นะครับบริจาคนะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับช่วยวัดด้วยนะครับ นะครับวันนี้นะครับก็มีตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดแล้วก็เป็นวันเข้าพรรษาเออเป็นวันออกพรรษานะครับขออภัยครับ ของพี่น้องประชาชน ชาวพุทธศาสนาทุกคนนะครับ ครับที่วัดครับก็จะมีตลาดนัดครับตั้งเปิดบริการนะครับ ขายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีเครื่อง เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับอาหารการกินนะครับตอนเช้าๆเป็นตลาดนัดประจำวัดนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ ตีห้าจนถึงนะครับประมาณสิบโมงนะ นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับช่างโจ๊กมุกดาหารช่างซันทวิกีช่างวิราชงามวงแล้วก็ช่างโตนะครับกำแพงเพชรที่มาร่วมกันออกหน่วยตัดผมฟรีให้ชาวบ้านนะเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะครับมีลูกค้าเยอะๆนะครับ ขอให้ เป็นที่รักใคร่ของพี่น้องประชาชนนะครับที่ทั้งประเทศไทย นะครับแล้วขอให้เป็นผู้ประกอบการ เป็นเจ้าของร้านนะครับเป็น ครูบาอาจารย์เขาต่อไปในอนาคตนะ ก็ขอให้มาร่วมกันออกหน่วยนะครับใครว่างนะครับลูกศิษย์ลูกหาช่างใหญ่ นะครับที่ว่างๆนะครับที่ ตัดจบไปแล้วนะครับ มีอยู่มีกินแล้วก็ มาทำจิตอาสาให้กับ ชาวบ้านด้วยนะก็มาร่วมร่วมกันทำนะขอให้อานิสงส์ของการออกหน่วยวันนี้ขอให้ทุกคนนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยนะร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย